สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เดินทางไปประเทศลาวอีกแล้วนะครับ เดินทางไปประเทศลาวติดตามงานอีกแล้วนะครับ นะครับ น้องๆสบายใจได้นะครับสำหรับ น้องๆลาวนะครับ ที่อยากจะจดทะเบียนสมรสกับพี่นิกกี้นะครับ ตอนนี้พี่นิกกี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังที่จะเดินทางไปที่ประเทศลาวในวันนี้นะครับ เช็คอินรอนานมากนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับพี่นิกกี้เองนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับพี่นิกกี้เองตอนนี้พี่นิกกี้อยู่ที่เมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ ชื่อว่านครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ซึ่งมาได้2วันนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งมายืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าพี่นิกกี้นะครับมาทำเอกสารทำงานนะครับ ติดตามเอกสารของพี่น้องน้องๆลาวนะครับ ที่จดทะเบียนสมรสนะครับ ที่ทำผ่านพี่นิกกี้นะครับ จะบอกว่าพี่นิกกี้สามารถนะครับ ยื่นจดทะเบียนสมรสให้กับพี่น้องชาวลาวได้แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องชาวลาวที่มีสามีเป็นคนไทยที่สนใจอยากจะจดทะเบียนสมรสนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามพี่นิกกี้ได้นะครับทาง TikTok นะครับ โดยติดต่อทาง TikTok หรือทางเฟซทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0613978963 ก็ได้นะครับ 0613978963 ก็ได้นะครับ นะครับ แต่ละจังหวัดของ ประเทศลาวเนี่ยราคามันก็จะไม่เท่ากันนะครับ แต่มันจะเริ่มต้นที่ 69,000 บาทนะครับ น้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะจดทะเบียนสมรสอยากจะให้พี่ดำเนินการให้ก็ติดต่อมาได้นะครับ น้องๆครับ ประเทศลาวนี้เรารับทำ แล้วเราก็ต้องมาตรวจงานอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกขั้นตอนทุกอะไรก็ตามนะพี่นิกกี้ต้องมาดูเองทุกขั้นตอนนะครับ ต้องมาดูเองอยู่แล้วนะครับ ครับผมประมาณนั้นนะครับ ฝากเอาไว้สำหรับใครที่สนใจ ยังลังเลนะครับยังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจ ก็ลองกลับไปคิดดูนะครับ เพราะวันเวลามันก็ไม่เคยรอใครนะครับ วันเวลาไม่เคยรอใครแน่นอนนะครับ มันมีแต่ผ่านผ่านไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้แล้วเราวันไหนเราจะชนะนะครับเริ่มก่อนชนะก่อนเริ่มก่อนได้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่นิกกี้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างเดียวนะทำตั้งแต่จดทะเบียนสมรส ทำวีซ่าคู่สมรส เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้าน แล้วก็ขอสัญชาติไทยทำตั้งแต่ต้นจนจบจนครบวงจรนะครับ แต่ละขั้นตอนก็ ค่าใช้จ่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับจดทะเบียนสมรสก็อีกราคาหนึ่ง ขอวีซ่าคู่สมรสก็อีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านก็อีกราคาหนึ่งแล้วก็ขอสัญชาติก็อีกราคาหนึ่งนะครับนะครับฝากเอาไว้นะครับทุกคนนะ โอเคนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปแล้ว